หนึ่งแต้มครับ ได้ตัวแล้ว อยู่ อยู่ไหม อยู่ครับ สวัสดีครับ สวัสดีชาว YouTube สวัสดี ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกหนึ่งทริปนะครับ จะพามาตกปลาเหมือนเช่นเคยนะครับ วันนี้นะครับ นี่ครับ ใช้คัน เวท 87 ลองมางัดดูนะครับ วันนี้ ว่าจะมีผลงานไหมวันนี้เดี๋ยวไปติดตามชมกันเลยนะครับ โอเคครับ โอ้โหต่อหน้า <laughs> เด็กแว้น แม่ แม่ ยังไม่โดนยังไม่โดน นู่นพี่วอนดูตรงนั้นน่ะ ปลาน่ะ ผมมีลางสังหรณ์ว่ามันจะเริ่มกัดแล้วพี่ ถ่ายให้รูปหนึ่งวะ เอาแล้ว หนึ่งแต้มครับ ได้ตัวแล้ว อยู่ เดี๋ยว จะหลุดด้วยนี่ จะหลุดเลยดิ gripper มา ยืม gripper หน่อย นี่ครับ สุดยอดมากเลยครับตัวนี้อ้วนตับเลยนะครับปลาช่อนครับ กัดเต็มๆเลยนะครับตัวนี้ สวยงามครับตัวนี้โอเคครับ
ไอ้สัตว์
พี่วอนครับหนึ่งแต้ม
ทะลุตาเลย
ฮะ
สองเที่ยวด้วย ปลาจะมา
อยู่ไหม อยู่ครับ นี่ครับตัวนี้ครับ เต็มเต็มอีกแล้วครับ แม่ เผลอไม่ได้นะ กัด
กัดตอนเผลอนะ
จะหลุดแล้วพี่ นี่นะครับหนึ่งตัว ได้อีกหนึ่งแต้มครับเกือบหลุด ลมแรงด้วย กัดตรงหน้าเลยนะใกล้ๆ นี่ใส่สวยๆครับเดี๋ยวเก็บปลาก่อนครับมันจะหลุด ดูกันนะครับ ไซส์สวยๆ โอเคครับ อีกแต้มหนึ่งครับ อ้วนตับเหมือนกันครับตัวนี้ สวยงามครับนี่ครับ ก็ไซส์สวยครับ โอเคครับสุดยอดมากครับ โอเคครับสำหรับวันนี้ผมก็ได้2แต้มนะครับ พอดีอากาศมันร้อนครับสู้ไม่ไหวครับโอ้ร้อนมากครับ โอเคเดี๋ยวไว้พบกันทริปหน้านะครับโอเคครับ